ที่ต้องการปกป้องประเทศชาติเราจะตีความที่ถูกต้อง แต่ถ้าหัวใจไม่บริสุทธิ์ต้องการปกป้องเอกชนป้องปังต้องการปกป้องนายทุนเนี่ยเราก็จะตีความเอื้อให้กับนายทุน สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมจะมาสรุป ความคืบหน้าปัญหาของดาวเทียมไทยคมให้กับพี่น้องได้รับทราบ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องมหากาพย์ที่ต่อเนื่องกันมาหลายปีมากจนทั้งครบสามสิบปีเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา ผมจะสรุปให้น้องเห็นสามประเด็นฮะ ประเด็นแรกก็คือความคืบหน้าการทวงคืนไทยคมเจ็ดและแปด ประเด็นที่สองก็คือการส่งมอบไทยคมสี่และหก และประเด็นที่สามก็คือมติคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมา ผมมีข้อสังเกตว่ามติครม.จะถูกวางยา เราเอาประเด็นแรกก่อนนะครับพี่น้อง ก่อนที่ไปคุยประเด็นแรกอ่ะทวนความทรงจำพี่น้องบนฟ้ามีดาวเทียม เหลือสี่ดวงคือดวงดวงสี่ดวงหกดวงเจ็ดดวงแปดพี่น้องจำเป็นคู่นะฮะ นี่คือดวงสี่กับดวงหกนะฮะดวงสี่และหก ดวงเจ็ดและแปด แล้วปกติแล้วนะให้พี่น้องจำเพิ่มเติมนิดนึงคือดวงสี่เนี่ยธรรมดาแล้วต้องเป็นดาวเทียมสำรองของดวงสามพี่น้องเห็นไหมครับดวงสองเป็นดาวเทียมสำรองของดวงหนึ่งก็จะคล้ายๆกันปรากฏว่าดวงสี่เป็นลูกตุกติกที่ไม่ยอมทำเป็นดาวเทียมสำรองแต่ทำเป็นดาวเทียมดวงใหม่เลยที่ใช้เพื่อบริการอินเทอร์เน็ต แล้วตอนหลังก็เลยมาส่งดวงห้าเป็นดาวเทียมสำรองงั้นไม่เป็นไรครับให้พี่น้องเห็นภาพว่าบนฟ้ามีสี่ดวง ดวงสี่ดวงหกหนึ่งชุดซึ่งขณะนี้ส่งมอบให้กับประเทศไทยและให้รัฐบาลละแต่มีปัญหา ดวงเจ็ดดวงแปดไม่ยอมส่งมอบอ้างว่า เป็นใบอนุญาตสมัยครม.คุณยิ่งลักษณ์งั้นวันนี้เรามารายงานความคืบหน้านะครับ ประเด็นแรกก็คือความคืบหน้าในการทวงคืนดวงเจ็ดและดวงแปดอย่างที่ผมเรียนพี่น้องว่าเนื่องจากว่าเป็นการออกใบอนุญาตที่ใช้อำนาจไม่ชอบและมีโอกาสขัดรัฐธรรมนูญเพราะออกใบอนุญาตดวงเจ็ดและดวงแปดทับซ้อนกับ สัญญาสัมปทานดาวเทียมไทยคมที่ยังไม่หมดอายุ มันมีอย่างที่ไหนล่ะโครงการหนึ่งมีสองระบบระบบใบอนุญาตกับระบบสัมปทานที่ยังไม่หมดอายุ ผมได้ทวงคืนไปสอง สองวิธีการ วิธีการแรกคือร้องไปที่ศาลอาญาแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ซึ่งศาลได้เริ่มไต่สวนแล้ว และการไต่สวนของศาลเนื่องจากว่าคดีนี้เกี่ยวข้องกับคณะรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ ทั้งหมด ก็สามสิบกว่าท่านนะรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดคือห้าสิบสองคนที่ผมร้อง และศาลอาญาแผนกคดีทุจริตเปิดไต่สวนไปแล้วหนึ่งครั้งนะฮะและศาลท่านบอกว่าเนื่องจากคดีนี้เกี่ยวข้องกับนักการเมืองจำนวนมาก ศาลท่านก็เลยจะต้องปรึกษาไปยังศาลอุทธรณ์ว่าการที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองจำนวนมากอยู่ในอำนาจศาลไหม ถ้า ศาลอุทธรณ์บอกว่าอยู่ในอำนาจศาลศาลก็จะพิจารณาต่อไป แต่ถ้าบอกว่าไม่อยู่ในอำนาจศาล ศาลท่านก็จะส่งต่อเรื่องนี้ไปยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ถ้าไม่ว่าศาลใดตัดสินว่าคดีนี้คุณยิ่งลักษณ์ไม่ชอบ ผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ทุจริตต่อหน้าที่ก็ว่ากันไปเราจะได้ไทยไทยคมดวงเจ็ดและดวงแปดคืนอันนี้คือประเด็นประเด็นการทวงคืนในกรณีที่ ร้องไปที่ศาลทุจริต อีกกรณีหนึ่งคือเราร้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อให้ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งต่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้มีการวินิจฉัยว่าการออกใบอนุญาตไทยคมเจ็ดและไทยคมแปดนั้นขัดรัฐธรรมนูญเพราะเป็นการออกใบอนุญาตทับซ้อนกับสัมปทานที่ยังไม่หมดอายุซึ่งณขณะนั้นรัฐธรรมนูญมาตราสามศูนย์ห้าวงเล็บหนึ่งเขาห้ามไว้ ล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทางผู้ตรวจการแผ่นดินได้ให้เจ้าหน้าที่ประสานมาที่ผมนะเพราะทราบข่าวว่าผมมีการร้องไปที่ศาลทุจริตร้องไปที่ศาลปกครองขอสำนวนที่ผมร้องด้วยเพื่อประกอบการพิจารณาคดี ซึ่งผมได้รวบรวมสำนวนที่ร้อง ทั้งศาลทุจริตและศาลปกครองไปให้กับทางผู้ตรวจการแผ่นดินเรียบร้อยแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาดังนั้นการทวงคืนไทยคมเจ็ดแปด on the way ฮะ กำลังดำเนินการไปเรื่อยๆแล้วมีความคืบหน้าอย่างไรผมแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นถัดมาที่จะต้อง คุยเรื่องนี้ยังเป็นมหากาพย์นะก็คือการส่งมอบไทยคมสี่และหก เพราะพี่น้องสังเกตไหมครับว่า สิ่งที่ทางรัฐมนตรีชัยวุฒิเคยโกหกกลางสภา ว่าสถานี uplink downlink เป็นของเขาต้องอาศัยเขาต้องพึ่งพาเขา แล้วก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ล่าสุดผมว่าเสียงเขาอ่อยลงแต่การอ่อยของเขาเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าเขาก็ยังหาช่องทางในการพึ่งพากับทางไทยคมอยู่ ไม่ใช่ว่าแทนที่ได้มาแล้วจะเอามาบริการประชาชนด้วยตัวด้วยรัฐบาลเองด้วยกระทรวง ดี อี เอส เองโดยใช้ เอ็น ที ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจแต่กลับกลายว่าก็ยังมีความรู้สึกว่าต้องพึ่งพาไทยคมผมให้พี่น้องดูการให้สัมภาษณ์ของเขาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา วันที่เขาและปลัดไปเยี่ยมท่านไปเยี่ยมที่สถานีดาวเทียมไทยคมพี่น้องลองฟังคำสัมภาษณ์ของเขานะฮะว่า เขาพูดอย่างไรบ้าง
เอ็น ทีเขาไปคุยดีกว่านะครับก็คงเป็นเรื่องของ license เรื่องของการตกลงราคาค่าใช้จ่ายทางธุรกิจต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการส่งสัญญาณด้วยนะครับซึ่งหลายส่วนก็เป็นของเอกชนเองไม่ใช่ของรัฐบาลนะครับที่ผ่านมาก็ไม่ได้หมายความว่าคือการส่งสัญญาณ uplink downlink เนี่ยมันก็มีของภาคเอกชนอื่นๆแล้วที่เขาทำมันเองนะครับทีวีบางช่องก็ uplink สัญญาณเองอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าไม่ว่าทุกคนต้องมาใช้ของไทยคมทั้งหมดหรือว่าใช้ของ เอ็น ที มีมีของเอกชนหลายเจ้าที่สามารถทำธุรกิจนี้ได้ในการรับส่งสัญญาณดาวเทียมนะครับก็เดี๋ยวก็จะไปติดต่อหาลูกค้ากันอีกทีหนึ่งนะครับกฎหมายต่อไปนะครับกับรัฐบาลในอดีตด้วยนะครับไม่ใช่ผม เพราะว่าตกลงกันไม่นานแล้ว
สัญญาณปีสามสี่อะค่ะได้ระบุชัดเจนนะคะว่าเอกสารประกอบสัญญานะคะ
อ่ะพี่ พี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ว่าในนั้นเนี่ยจะบอกเลยว่า ธุรกิจควบคุมดาวเทียมเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรแล้วก็มีอะไรว่า uplink downlink ไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้เพราะฉะนั้น การ ธุรกิจบริการดาวเทียมเนี่ยจะมีตัวควบคุมดาวเทียมอันนี้อยู่ใน เอกสารประกอบสัญญาตอนปีสามสี่ชัดเจนนะคะที่จะเขียนไว้อย่างนี้อย่างชัดเจนมากฉะนั้นเราก็ตรวจสอบตามสัญญาตอนที่เรามอบทรัพย์สินค่ะ
พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ทางท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิ และท่าน ปลัดกระทรวงดีอีได้พูด พูดชัดเจนนะว่าเขาได้ตรวจสอบผ่านเอกสารประกอบสัญญาว่าสถานี uplink downlink ไม่เกี่ยวกับสัญญาสัมปทานก็เท่ากับว่าขณะนี้เขาก็ยังยืนยันว่า ทาง เอ็น ที ก็ยังต้องพึ่งพาไทยคมเพราะว่าแน่นอนนะคุณได้เฉพาะสถานีควบคุมดาวเทียมโยกดาวเทียมซ้ายขวาแค่นั้นเองไม่สามารถส่งข้อมูล uplink ขึ้นไปหรือ downlink ข้อมูลลงมาก็ต้องไงก็ต้องอาศัยไทยคมซึ่งผมยืนยันว่าสิ่งที่รัฐมนตรีและทางท่านปลัดพูดนั้นไม่ถูกต้องครับ ผมได้ไปค้นเอกสารตามที่ทั้งรัฐมนตรีและปลัดได้พูดถึงว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสัญญามันอยู่ในเอกสารประกอบสัญญาพี่น้องลองดูนะครับว่า สิ่งที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาพูดถึงเอกสารวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมปีปีสามสี่ฮะ มันเป็นการประชุมร่วมระหว่างคณะกรรมการณขณะนั้นและผมจำได้ว่าในเอกสารระบุไว้ชัดเจนว่าคุณทักษิณอยู่ในที่ประชุมด้วย ซึ่งวันนั้นน่ะสิบเจ็ดกรกฎาคมสามสี่พี่น้องต้องเทียบกับว่า ลงนามสัญญาวันที่สิบเอ็ดกันยายนสามสี่ ก็เท่ากับว่ามีการเจรจากันก่อนลงนามสองเดือน หลักไม่มีอะไรซับซ้อนถ้าเรามีหัวใจบริสุทธิ์ที่ต้องการปกป้องประเทศชาติเราจะตีความที่ถูกต้อง แต่ถ้าหัวใจไม่บริสุทธิ์ต้องการปกป้องเอกชนป้องกันต้องการปกป้องนายทุนเราก็จะตีความเอื้อให้กับนายทุนเพราะว่าณขณะนั้นน่ะเขาเรียกว่า ที โอ อาร์ หรือว่า Term of Reference ในการทำสัญญาพี่น้องผมจะให้พี่น้องดูคร่าวๆนิดหนึ่งนะ เขาเขียนไว้ชัดเจนนะว่า ไอ้ตอนทำเสนอโครงการหรือ Term of Reference น่ะมันเป็นเรื่องของดาวเทียมกับวงจรดาวเทียมไม่เกี่ยวกับสถานีภาคพื้นดินเรื่อง uplink downlink ย้ำนะพี่น้องคือตอนที่ทำโครงการตอนนำเสนอโครงการ Term of Reference เนี่ยที่บริษัทดำเนินการเนี่ยดำเนินการเฉพาะเรื่องวงจรดาวเทียม งั้นเป็นเรื่องของบนฟ้าแต่เขาไม่ได้ใน Term of Reference ไม่ได้พูดถึงสถานีภาคพื้นดินในการ uplink หรือ downlink แน่นอนฮะถ้าเขาไม่ได้พูดถึง พูดถึงแต่เรื่องวงจร ในโครงการเริ่มต้นก็คุยแต่เรื่องวงจรดาวเทียมบนฟ้าไม่ได้คุยเรื่องสถานีภาคพื้นดินและตอนหลังเนี่ยทางบริษัทไทยคมก็มาเจรจาต่อรอง ทางกระทรวงคมนาคมณขณะนั้นก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยว ดังนั้นสถานี uplink downlink เนี่ยมันไม่เกี่ยวมันแยกออกจากกันซึ่งเพราะในมันมาจาก ที โอ อาร์ ที่เขาเขียนไว้ แต่เนื่องจากบริษัทไทยคม โดยคุณทักษิณขณะนั้นต้องการให้เกี่ยวข้องด้วยทางกระทรวงก็เลยบอกว่ามีวิธีการหนึ่งคุณต้องไปขออนุญาตจาก กรมไปรษณีย์โทรเลขณขณะนั้นนี่ผมให้พี่น้องดู เขาเลยบอกว่าให้บริษัทไปขออนุญาตจากกรมไปรษณีย์โทรเลขแล้วค่อยมาเจรจากัน เมื่อตามนี้แล้วคุณทักษิณก็ยอมรับอันนี้ พันตำรวจโททักษิณได้พูดว่า ตรงนี้สำคัญฮะ แล้วพี่น้องด้วยใจเป็นธรรมถ้าคิดถึงประโยชน์ประเทศชาติเราจะตีความได้ง่ายๆ ตามแนวทางที่คณะทำงานเสนอมานี้บริษัทพิจารณาแล้วเห็นว่าบริษัทยังไม่มีความมั่นใจว่าบริษัทจะได้รับอนุญาตให้บริการสถานีภาคพื้นดินได้หรือไม่ใช่ไหมฮะเพราะเขาต้องการเพราะใน ที โอ อาร์ ไม่ได้เขียนไว้ดังนั้นบริษัทจะดำเนินการขออนุญาตในเรื่องบริการสถานีภาคพื้นดินจากกรมไปรษณีย์โทรเลขโดยตรงตั้งแต่บัดนี้ก็ตามที่คณะกรรมการคณะทำงานเสนอ และแยกต่างหากจากการให้สัมปทานโครงการดาวเทียมเนี่ยถ้าตีความแค่นี้ก็เหมือนกับว่า ไอ้เรื่องสถานีภาคพื้นดินมันถูกแยกจากโครงการสัมปทานดาวเทียมใช่ณขณะนั้นตาม ที โอ อาร์ และเมื่อบริษัทได้รับการพิจารณาให้เป็นผู้ให้บริการสถานีภาคพื้นดินแล้ว เห็นไหมครับบริษัททำเรื่องไปรษณีย์โทรเลขบริษัทก็จะดำเนินการเรื่องสัญญาเห็นไหมครับบริษัทจะดำเนินการเรื่องสัญญาดำเนินกิจการดาวเทียมสื่อสารภายในประเทศต่อไปเท่ากับตรงนี้มันเป็นขั้นตอนการเจรจาตอน ที โอ อาร์ คุณไม่ได้รวมเรื่องภาคพื้นดิน แล้วก็ทางไทยคมต้องการให้รวมด้วยโดยที่จะเหมือนกับว่า ที โอ อาร์ นี่จะเหมาลงจ้งไปเลยรวมไปหมดทุกอย่างแต่ในเมื่อ ที โอ อาร์ คุณไม่ได้รวมเขาบอกคุณต้องแยกถ้าคุณจะเอาภาคพื้นดินคุณต้องไปขอจากกรมไปรษณีย์โทรเลขและค่อยมาดำเนินการเรื่องสัญญาต่อไป ก็เท่ากับว่าสิบเจ็ดกรกฎาคมมันเป็นขั้นตอนการเจรจาว่ามีอะไรบ้างรวมไม่รวมบ้างและสุดท้าย คุณทักษิณก็ยังยืนยัน ว่าจะไปขอที่กรมไปรษณีย์โทรเลขและจะมาดำเนินการเรื่อง สัญญาดำเนินกิจการดาวเทียมสื่อสารภายในประเทศต่อไปและอีกสองเดือนต่อมาก็คือประมาณวันที่สิบเอ็ดกันยายนก็ลงนามซึ่งการลงนามข้อสิบห้าเขียนไว้ชัดเจนว่าให้ครอบคลุมทั้งหมดเพราะหลังจากที่ทางบริษัทได้ไปดำเนินเรื่องแล้ว นี่จึงเป็นความเข้าใจผิดของรัฐมนตรี ดี อี และของท่านปลัดกระทรวง ผมย้ำนะฮะผมเป็นห่วงท่าน ไม่ต้องการให้ท่านถูกดำเนินคดี และมีอะไรก็จะบอกกันตรงๆให้รีบปรับปรุงแก้ไข เมื่อถึงตรงนี้แล้วพี่น้องครับผมขออนุญาตไปถึงระหว่างประเทศ เมื่อ หลังจากดำเนินการแล้วพี่น้องตรวจสอบง่ายๆฮะอันนี้คือเว็บไซต์ของ ไอ ที ยู ครับ เว็บไซต์ของ ไอ ที ยู อันนี้เป็นหนึ่งในดาวเทียมที่เขาส่งมอบให้กับเราน่าจะเป็นดาวเทียมดวงที่หก พี่น้องเห็นไหมครับผมขยายพี่น้องดูฮะ Administration up and down ก็คือ uplink downlink เป็นของประเทศไทยครับพี่น้อง เห็นไหมครับเป็นของประเทศไทยเท่ากับบ่งบอกไว้ชัดเจนว่าสถานีดาวเทียมสถานีภาคพื้นดินเพื่อการ uplink และ downlink อ่ะแอดมินเป็นของประเทศไทยมันถูกระบุเป็นของประเทศไทยไม่ใช่ว่าถูกแยกออกต่างหากจากระบบของ ไอ ที ยู ถูกลงทะเบียนกับ ไอ ที ยู ไว้ด้วยมันคือของประเทศไทย ถ้าเป็นของประเทศไทยมันอยู่ในสัญญาสัมปทานท่านต้องคืนให้กับประเทศ ไม่ใช่ว่าแยกออกมาต่างหากไม่ยอมคืนให้ นี่จึงถือว่าเป็นการส่งสัญญาณเตือน ไปยังท่านรัฐมนตรี ดี อี เอส และทางท่านปลัดกระทรวง ดี อี เอส นะให้ท่านต้องดำเนินการนะเพื่อรับมอบทุกอย่าง กลับมายัง เป็นของรัฐบาล เพื่อให้โอกาสนี้ท่านมาดูแลผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนฮะใช้สิทธิ์นี้ที่เรามีอยู่เนี่ยอย่างน้อยดาวเทียม ไอ พี Star ดวงที่สี่เนี่ยซึ่งเป็นดาวเทียมบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตที่ที่ทันสมัยในขณะนั้นวันนี้ก็ใช้การได้ กระจายการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้เลยท่านทำได้เลยโดยที่เราแทบจะไม่มีต้นทุนฮะ แล้วจุดที่น่าสนใจครับพี่น้องผมให้พี่น้องดูอย่างนิดหนึ่ง มีผู้หวังดีส่งข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง เอ็น ที มาให้ผมฮะ เอ็น ที National Telecom ซึ่งเป็นการ merge ระหว่างกสทกับองค์การโทรศัพท์จริงๆการ merge เอ็น ที ขึ้นมาเพื่อต้องการให้มาดูแลดาวเทียมบริหารดาวเทียมด้วยตัวเอง ท่านมีสินทรัพย์ตั้งสามแสนล้าน มีรายได้ปีละแสนสี่หมื่นล้านมีพนักงาน สองหมื่น คนมีเสาโทรและคมนาคม สองหมื่นห้าพัน ต้นทั่วประเทศมีท่อร้อยสายใต้ดินระยะทาง สี่พันหกร้อย กิโลเมตรฮะ มี Data Center สิบสาม สิบสาม แห่งทั่วประเทศมีเคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศเชื่อมต่อไปยังทุกทวีปมีโครงข่ายสายเคเบิลใยแก้วนำแสงมีระบบโทรศัพท์ระหว่างประเทศที่เข้าถึงจากทุกประเทศในโลกถือครองคลื่นความถี่หลักเพื่อให้บริการรวมหกย่านมีประมาณหกร้อยเมกะเฮิรตซ์ เมื่อมาขนาดนี้แล้ว เอ็น ที ดูแลดาวเทียมไม่ได้เหรอ ท่านต้องดูแลได้สิ ทรัพย์สินต่างๆท่านก็มีเยอะแยะไปหมดและเงื่อนไขของสัญญาต่างๆนะที่รัฐมนตรี ดี เอ กับท่านท่านปลัดท่านกำลังเข้าใจผิดท่านกำลังเจตนาที่ไม่ตรงไปตรงมาเพื่อเอื้อกับบริษัทเอกชนหรือว่านายทุนหรือไม่ครับ ดังนั้นข้อมูลต่างๆที่ผมเอามาฉายให้ดูครั้งนี้เป็นการยืนยันฮะว่าที่ท่านอ้างถึงเอกสารประกอบสัญญานะมันคือเอกสารประกอบที่จะมีการลงนามและมีการเจรจาให้เกิดความเข้าใจกันและเมื่อดำเนินการให้เกิดความเข้าใจกันแล้ว ไทยคมสี่เป็นดาวเทียมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ดูแลให้บริการต่างประเทศถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะพูดในสภา แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อมูล ตามเอกสารที่ผมเห็นคือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในประเทศ หกเปอร์เซ็นต์ และผมคาดว่าอายุการใช้งานของไทยคมสี่เหลือประมาณสองประมาณสองปีถ้าท่านมัวยึกไปยักมาเนี่ย ยึกไปยักมาเนี่ยเดี๋ยวไทยคมสี่ก็หมดอายุแล้วงั้นวันนี้ตั้งหลักให้ดีฮะท่านรัฐมนตรีฮะท่านนายกด้วยฮะตั้งหลักให้ดีผมว่าจากนี้ไปให้ เอ็น ที เข้าไปดูแลบริหารอันไหนลดค่าบริการให้กับประชาชนได้ให้ก็ลดเพราะต้นทุนเราน้อยและที่สำคัญที่สุด ในระหว่างที่ไทยคมสี่มีอายุประมาณสองปีหก อีกประมาณ หกเจ็ด ปีท่านเตรียมสร้างไทยคมเก้าได้เลยผมได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญดาวเทียมเนี่ยไทยคมเก้าอ่ะท่านสามารถเอาเทคโนโลยีทั้งยุโรปหรือเทคโนโลยีของจีน ที่จะบริการ ห้าจี นำไปสู่ หกจี ท่านเตรียมสร้างได้เลยเพราะขณะนี้ดวงสี่เหลืออายุประมาณสองปีสร้างเสร็จใช้เวลาประมาณสักปีครึ่งสองปีท่านก็ยิงเพื่อรับช่วงต่อรัฐก็จะมีดาวเทียมเป็นของประเทศในการดูแลประชาชนทั้งประเทศแล้วก็บริการต่างประเทศ ดูแลเองเลยเนี่ยสินทรัพย์มีขนาดนี้ท่านดูแลไม่ได้เหรอ เลยขออนุญาตเตือนไปยังรัฐมนตรีนะฮะเตือนไปยังท่านปลัดกระทรวงที่ให้ข้อมูลที่ผมดูแล้วไม่ถูกต้องเพราะจิตใจท่าน เอ็นเอียงที่จะช่วยเหลือ บริษัทเอกชนหรือช่วยเหลือในทุนฮะงั้นอ่านสัญญาดีๆนะฮะ และสุดท้ายผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญเหมือนกันที่เราเป็นห่วงรัฐบาล ถ้าพี่น้องจำได้เมื่อวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมา จริงอยู่คณะรัฐมนตรีมีมติในการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดาวเทียมไทยคมแต่ผมผมกังวลนะว่ามันจะจะทันการหรือไม่เดี๋ยวไทยคมก็จะหมดอายุแล้วหากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วผลบทสรุปเพิ่งออกหรือเปล่า แต่จุดที่น่ากังวลจุดจุดหนึ่งก็คือมติครม.ได้กำหนดให้เอาดาวเทียมไทยคมดวงที่สี่ มาเข้าสู่ในระบบสัมปทานถ้าพี่น้องจำภาพได้นะฮะที่ผมให้พี่น้องเห็นภาพว่าดาวเทียมไทยคมดวงที่สี่เนี่ย มันไม่ใช่ดาวเทียมสำรอง ศาลฎีกานักการเมืองเคยมีคำพิพากษาว่าดาวเทียมไทยคมดวงที่สี่เป็นดาวเทียมหลักดวงใหม่ รัฐจะต้องมีการเจรจาเพื่อหาผลประโยชน์ตอบแทนก้อนใหม่ แล้วก็ คือพูดง่ายคือทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามสัญญาสัมปทานและโทษทีนะทุกอย่างต้องไปเป็นไปตามเงื่อนไขของพรบร่วมทุนของปีสามห้า ถ้าจะใช้มติครม.ล่าสุดเนี่ยเพื่อดึงดาวเทียมไทยคมสี่หรือ ไอ พี Star เข้ามาอยู่ในระบบสัมปทานไม่ได้ เพราะสิ่งที่ท่านทำกำลังจะขัดต่อคำพิพากษาของศาล มติครม.ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาของศาลได้ยิ่งเป็นศาลฎีกาหน้าการเมืองด้วยมีคำพิพากษาออกมาชัดเจนว่าไทยคมสี่เป็นดาวเทียมนอกสัญญาสัมปทานเป็นดาวเทียมหลักดวงใหม่และรัฐบาลต้องเจรจาผลประโยชน์ใหม่ฮะ การที่ท่านมีมติครม.ดึงเข้าสู่ระบบสัญญาสัมปทาน ก็เท่ากับว่าหนึ่ง ท่านฟอกขาวฮะ คือไทยคมสี่ผิดมาตลอดท่านกำลังฟอกผิดให้เป็นถูก สองเอามาอยู่ในสัญญาสัมปทานก็คือเท่ากับว่า ท่านก็ให้ระบบการชำระค่าสัมปทานตามปกติซึ่งไม่ไม่ได้เพราะว่าไทยคมสี่ท่านรู้ไหมปีหนึ่งมีรายได้ร่วม สี่พันหกร้อย ล้านนะปีหนึ่งแล้วทำมากี่สิบปีแล้ว แล้วแค่นี้ผมว่าเขามีผลประโยชน์มหาศาลนะแล้วจุดที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่ท่านทำ มติครม.จะขัดต่อคำพิพากษาของศาลไม่ได้ ในเมื่อศาลตัดสินแล้วท่านจะเอามติครม.ตัดพลิกคำพิพากษาของศาลไม่ได้นะ ท่านมีโอกาสที่จะถูกดำเนินคดีนะทั้งครม.เลยนะฮะผมขอย้ำไปยังท่านพลเอกประยุทธ์นะฮะและผู้เกี่ยวข้องนะว่าท่านถูกวางยาหรือเปล่า แล้วดีไม่ดีมีคนไปร้องครม.แค่นี้ก็เจอมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแล้วเพราะคุณท่านกำลังขัดต่อคำพิพากษาของศาล ก็เลยขออนุญาตเอาเรื่องนี้มาเรียน ให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบนะนี่คือภาพรวม ที่ผมมาสรุป ในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดาวเทียมไทยคมทั้งหมดนะ ดวงสี่ดวงหก ดวงเจ็ดดวงแปดและมติครม.ที่ขัดต่อคำพิพากษาของศาลไม่ได้ ท่านต้องดำเนินการให้ถูกต้องนะถ้าทางที่ดีก็คือถ้าพรุ่งนี้สามารถเสนอเป็นวาระแล้วก็พลิกมติครม.กลับมาแล้วดำเนินการให้ถูกต้อง ผมยืนยันนะขอให้ดำเนินการให้ถูกต้อง อะไรก็แล้วแต่ถ้าทุกอย่างถูกต้องมันจะโอเคมันจะคลี่คลายไปได้แม้แต่มันจะยากลำบากนิดนึงแต่ทำให้ถูกต้อง โดยเฉพาะไอ้สี่กับหกที่ สถานี uplink downlink ก็ทำให้ถูกต้อง แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นจะค่อยดีขึ้นแต่ถ้าทำไม่ถูกถ้าทำไม่ถูกต้องมันจะเป็นพันไปเรื่อยๆพันไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายจะถูกดำเนินคดีทั้งครม.ยิ่งลักษณ์และครม.พลเอกประยุทธ์ วันนี้ขออนุญาตสรุปให้พี่น้องฟังเพียงแค่นี้นะครับมีอะไรใหม่ๆผมจะมารายงานพี่น้องเป็นระยะระยะนะครับวันนี้โชคดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ